ผมดีใจตั้งแต่ได้ยืนบนเวทีแล้วครับอืมแล้วได้เห็นว่าแบบมีคนร้องเพลงเราอย่างเงี้ยแล้วแบบมันเป็นบรรยากาศที่แบบไม่ได้เห็นมาเกือบปีอะแล้วแบบผมชอบอะไรแบบนี้มากๆ
การเปิดประเทศครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะอาจจะเป็นทรายบางอย่างให้เราได้ได้กลับมาทำงานนะฮะให้ในใน industry เนี้ยนะฮะเขาได้กลับมาทำงานบ้างเราก็เลยอยากจะเป็นเป็นตัวเริ่ม นะครับให้ทุกคนบอกว่าเอ้ยมันเริ่มแล้วนะแต่ว่าข้อจำกัดจะมียังมีอยู่นะฮะเรื่องจำนวนคนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มัน
ระยะห่างอะไรเงี้ย
มันยากไหมจริงๆแล้วในการจัดคอนเสิร์ตแบบนี้ในมาตรการแบบนี้การควบคุม
ยากฮะยากยากพอสมควรนะเพราะว่าจริงๆฮอลเนี่ยอาจจะรับได้ห้าถึงเจ็ดร้อยคน เอ่อเอ่อตอนนี้เราก็รับอยู่มันสองร้อย ก็โดนบ่นบ้างเรื่องบัตรไม่พออะไรเงี้ยแต่ก็เราก็จำเป็นจะต้องทำก็ตอนแรกก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าเอ่อเราน่าจะเป็นคอนเสิร์ตแรกๆเลยนะฮะที่เปิดอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่า ตอนที่เราพยายามจัดการกันอยู่เนี่ยเราก็ลุ้นเหมือนกันนะฮะว่ามันจะ เอ่อแฟนๆจะโอเคไหมอะไรโอเคไหมแต่เราก็มีมาตรการนะฮะว่าฉีดวัคซีนยังไงหรือว่าต้องมีผลตรวจอะไรยังไงถึงจะมาซื้อบัตรเราได้อะไรเงี้ย
ประสบการณ์จากการจัดคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตครั้งนี้ทำให้พี่กิ๊ฟพอเริ่มเห็นลู่ทางแนวทางในการจัดคอนเสิร์ตครั้งต่อไปได้แล้วสิครับ
ก็คิดว่าอย่างนั้นครับ
อืม
<laughs> ก็ปีหน้าจริงๆเราก็มี
เราเรา
plan อยู่อะไรเงี้ยฮะ
อ่าเรามีใครอยู่แล้วจะมีคอนเสิร์ตที่ใหญ่กว่านี้ไหมคะนอกจากไม่ใช่จำกัดเฉพาะวุ่นเฉพาะเฉพาะในหอที่
ใช่ มีปีหน้าเราตั้งใจให้เรามีสามคอนเสิร์ตใหญ่ๆก็น่าจะใหญ่กว่านี้ครับ
แสดงว่าเราถือว่าเป็นตัวอย่างคอนเสิร์ตแรกๆเลยเนาะที่ทำให้เอ่อค่ายอื่นๆก็ลุกขึ้นมาทำเหมือนเรา
ใช่จริงๆก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะค่ายอื่นๆเนี่ยเริ่มโทรกิ้งก้างกันอะไรอย่างเงี้ยฮะว่าเออเขาก็ดูเราว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เขาก็จะเริ่มขอเข้ามาจองบ้างอะไรบ้างน้องๆพี่ๆนะฮะเราเราก็รู้สึกยินดีมากๆในฐานะลีโดเนี่ยเราก็ยินดีมากๆเลยอะไรเงี้ยใครอยากมาใช้ฮอลอะไรเงี้ยครับ
อย่างนักศิลปินในค่ายเองเป็นยังไงคะรู้สึกตื่นเต้นไหม
ก็ ตื่นเต้นครับเพราะว่าแบบห่างหายจากเวทีไปนานครับแต่ว่าในในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือรู้สึกสดชื่นมันเหมือนว่าเราได้ refresh แบบใหม่อะครับเหมือนเราได้เติมไฟในการทำงานอะไรเงี้ย ก็รู้สึกเกินคาดมากๆเราก็พยายามมองโลกในแง่ดีอะไรเงี้ย ใช่ก็ก็ทำเท่าที่เราทำได้ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเดือดร้อนกันทุกคนนะครับ
ผลกระทบที่มีต่อตัวเองเยอะไหมนี่นิวเรื่องรายได้เรื่องอะไรอย่างนี้ที่จะต้องแบบว่าเนาะทุกคนต้องมีค่าใช้จ่ายหมดอะการใช้ชีวิตอะ
ใช่ครับก็ก็ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่ว่าเราก็หาอย่างอื่นทำด้วยครับที่แบบว่าอ่าอะอะอะไรที่มันจะสามารถแบบหาเงินได้อะไรเงี้ยเราก็ทำแบบ
อืม แต่แต่ก็ก็ก็แต่ในช่วงหนึ่งนี่นิวเมื่อกี้บอกพี่ว่าก็ถือโอกาสตอนนั้นแต่งเพลงทำเพลงไปด้วย
ใช่ครับใช่
เป็นไงคะเรามีเย แค่ไหนแล้วคะกับเพลง
ไหนเออได้
โอ้จริงๆตอนนี้ก็มีมีเพลงในสต็อกค่อนข้างเยอะครับ
อ่าฮะ
ใช่ก็รอรอเวลาปล่อยออกมาครับก็เอ่อเดี๋ยวมีอาทิตย์หน้าครับจะเป็นเพลงสุดท้ายของปีนี้
อืม อ่าฮะ
ครับแล้วก็ปล่อยอีกทีน่าน่าจะเป็นปีหน้าเลยครับครับ
เรารู้สึกเสียโอกาสไหมในการทำงานนี่นิวกับช่วงที่ผ่านมา
ความรู้สึก
หมายถึงว่าเสียโอกาสรู้สึกเสียโอกาส
เสีย
อ๋อเสีย
ไหมใช่
เอ่อจริงๆรู้สึกเสียดายมากกว่าครับเพราะแบบเหมือนปล่อยเพลงไปแล้วเราแบบทำได้แค่แบบ ฟังเพลงตัวเองในในอินเทอร์เน็ตในดูดูในชาร์ตอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ก็ก็ก็ต้องเข้าใจว่าแบบ เอ่อศิลปินคนอื่นๆก็เป็นเหมือนเราอะไรเงี้ยเราก็พยายามมองโลกในแง่ดี
อยาก กับแฟนคลับมีโอกาสได้ติดต่ออะไรกันบ้างไหมครับ
ใครนะครับ
ทางทางช่องทางติดต่อกับแฟนคลับทางโซเชียลอะไร
แฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อก็ก็มีคุยในไอจีบ้างอะไรเงี้ยครับแบบแบบก็มีคนมาถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างแบบคิดถึงอะไรเงี้ยก็คุยกันครับ
มีโอกาสไลฟ์ร้องเพลงอะไรในจีกับแฟนคลับบ้างไหม
ครับ ก็
เป็นไงครับ
ครับก็มีโอกาสก็ไลฟ์ในไอจีค่อนข้างบ่อยอยู่ครับ
ถึงแม้จะได้รับผลกระทบแต่เพลงเราเองในทุกๆเพลงก็ติดชาร์ต
อืม
ทุกเพลงเลยรู้สึกยังไงบ้างนี้มีอะไรอยากบอกแฟนๆบ้างไหมคะ
อ่าจริงๆก็ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากคำว่าขอบคุณนะครับเพราะว่า เอ่อ คือตอนผมทำผมก็ไม่คิดว่าแบบเพลงเพลงมันจะมาได้ไกล ขนาดนี้แบบพาพาเรามาถึงจุดนี้ครับแบบ ขึ้นชาร์ตได้มีคนรู้จักมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับ
เมื่อกี้ร้องเพลงใหม่บนเวทีด้วย
ใช่ครับ
จะปล่อยแล้วเป็นไงเพลงนี้อ่ะให้ขายของเลย
ครับ <laughs> ก็เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเอ่อ ทำไมไม่ใช้เวลานะครับแล้วก็วงเล็บใช้ฉันทำไมนะครับก็เป็นเพลงสำหรับคนที่เหมือนเราเวลาเราคุยกับใครสักคนอย่างเงี้ยเราแบบเขายังลืมแฟนเก่าไม่ได้ครับเราเหมือนเขาใช้เราแทนที่เขาจะใช้เวลาอะไรเงี้ยอืมเหมือนเราก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมแบบไม่ใช้เวลาเพื่อลืมแฟนเก่าอะไรเงี้ยใช้เราทำไม ครับก็ก็เพลงนี้ปล่อยวันที่ยี่สิบแปดครับก็รอฟังครับก็เดี๋ยวมี
งาน
เอ็ม วี ด้วยครับผม
งานดนตรีเป็นแนวไหนครับ
แนวดนตรีเป็นแนวแบบเก่าๆเลยครับประมาณสองพันอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
เออทำไม
เพราะว่าคือตอนเด็กๆผมผมชอบฟังเพลงแบบยุค อาร์ เอส อะไรเงี้ยผมฟัง ดี ทู บี Lip Oil อะไรเงี้ยครับเราเรารู้สึกว่าช่วงช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีคนเอามาทำก็เลยแบบอยากลองดู ครับ
แน่นอนกับเพลงนี้เราได้มีส่วนร่วมทำแต่งเพลง
<laughs> ก็เพลงนี้ก็ผมก็ produce ครับแล้วก็คนแต่งก็คือพี่พัฒน์วงมีนผู้บริหารค่ายมาครับผม ครับก็ใช้ใช้ไอเดียกันครับว่าแบบอยากได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
คาดหวังกับกระแสตอบรับขนาดไหนนี่
จริงๆผมเป็นคนไม่คาดหวังอะไรเลยครับก็คือเหมือนเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วอะถ้าแบบเพลงเพลงมันจะมาหรือไม่มาก็ให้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 คนฟังตัดสินดีกว่าผมไม่กล้าตัดสินอะไร
เคยสัญญาไว้จะ ไป ด้วยกันแต่ถ้าฉันไปในวันนี้คงเหงาเหงาก็นานแล้วก็รู้ และความเสียดายที่เรา ยังไม่ได้ถึงที่ฝันกันเอาไว้ มันคงจะดีถ้าฉัน ไม่ต้องคิดอะไรเลย ใช้ชีวิตเท่าที่เคย ก็แค่ต้องเปลี่ยนจากฉันเป็นเขาและเองจะลืมในคำว่าเรา ยังลืมไปได้เลย